Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด หนังเปิดจักรวาลซอมบี้ของแซ็ก สไนเดอร์ที่ได้เข้าฉายไปใน Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อออกฉายตัวหนังนั้นกลับเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ระดับเดียวกันกับจักรวาลของ Cloverfield รวมไปถึงประวัติและชาติกำเนิดของซูส ราชาของเหล่าซอมบี้ที่ยังคงเป็นปริศนา คลิปนี้ HRD Horror Document จึงได้นำประวัติตัวละครซูสเท่าที่พอจะมีข้อมูล บวกกับทฤษฎีบางส่วนมาแชร์ให้เพื่อนๆชาว Horror Document ได้รับชมกันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ทางเราจะขอนำเสนอปริศนาเกี่ยวกับซอมบี้ทั้งหมดที่ Army of the Dead ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันครับ 1. Area 51 เป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง ฐานของกองทัพสหรัฐอันลึกลับ ที่ว่ากันว่ามีซากของยาน UFO ถูกนำไปทดสอบมากมาย และยังเป็นที่เก็บรวบรวมความลับของสิ่งมีชีวิตต่างดาวไว้มากที่สุดในโลก 2. UFO ปริศนา ที่ปรากฏขึ้นเหนือน่านฟ้าบน Area 51 ในตอนต้นเรื่อง 3. เลือดสีฟ้าและความฉลาดของซอมบี้อัลฟา 4. ซอมบี้ไซบอร์กที่ปรากฏอย่างน้อย 2 ตัวในเรื่อง 5. Multiverse หรือจักรวาลคู่ขนาน ซูส ราชาแห่งเหล่าซอมบี้ในนครลาสเวกัส ไม่มีใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับซูสในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ แต่จากแหล่งข้อมูลอย่าง Army of the Dead Wiki ก็ได้บอกไว้ว่าซูสนั้นเคยเป็นทหารคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ Area 51 ฐานทัพอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่อยู่ห่างจากลาสเวกัสประมาณแค่ 80 ไมล์ และได้อาสาเอาตัวเองเข้าร่วมทดลองในโครงการลับบางอย่างของรัฐบาล ที่เกี่ยวกับสสารจากเอเลี่ยนนอกโลก เพราะในช่วงต้นเรื่อง ตอนที่เหล่าทหารกำลังขนย้ายซูส ก็ปรากฏ UFO 2 ลำ บินทะลุชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง อีกทั้งพวกทหารยังเรียก codename แทนพื้นที่ใน Area 51 ว่ายานแม่อีกด้วย แต่ทว่าการทดลองไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด ส่งผลให้เขากลายเป็นอัลฟาซอมบี้สุดแกร่ง ที่หลุดออกมาสร้างความหายนะในนครลาสเวกัส อีกหนึ่งทฤษฎีส่วนตัวที่มีความเป็นไปได้อีกอย่างก็คืออัลฟาซอมบี้ซูสอาจจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งของเอเลี่ยนจากอวกาศ หรืออาจจะเป็นสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง และได้ทำการติดต่อกับมนุษย์โลก ผนวกรวมสายพันธุ์ของตัวเองเข้ากับหนูทดลองที่เป็นมนุษย์ ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดความผิดพลาด ส่งผลให้ซูสกลายเป็นอิสระ และสามารถสร้างกองทัพซอมบี้อัลฟาของเขาขึ้นมาเองได้ อีกทั้งเราจะเห็นได้ว่าพวกมันนั้นมีการสื่อสารระหว่างกัน มีระเบียบ แบบแผน และสังคมในโลกที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน โดยอ้างอิงจากการที่ถ้าหากมนุษย์จะเข้ามาในพื้นที่ของพวกมันนั้น ก็จะต้องมีของบรรณาการหรือเครื่องเซ่นมาให้พวกมันเป็นค่าผ่านทางก่อน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพวกมันนั้นไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดา หรืออาจจะไม่ใช่ซอมบี้เลยก็ได้ แต่หากเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ที่กำเนิด หรือแพร่พันธุ์จากการโดนกัดเท่านั้น โดยถ้าหากมนุษย์โดนซูสกัด ก็จะกลายเป็นซอมบี้สุดแกร่งและฉลาดอย่างพวกอัลฟา โดยพวกมันนั้นจะขึ้นตรงรับใช้แค่ซูสเท่านั้น หรือถ้าโดนซอมบี้ธรรมดากัด ก็จะกลายเป็นพวกหางแถวอย่างพวกแชมเบอร์ที่ไร้หัวคิด เดินไปเดินมาอย่างโง่ๆเท่านั้น ซึ่งทางเราคาดว่าเลือดของซุสนั้นจะต้องมีค่ามากมายมหาศาลกับทางการรัฐบาลและทางทานากะอย่างแน่นอน โดยอ้างอิงจากคำพูดของมาติน ว่าเลือดของราชินีซอมบี้นั้นมีค่ามากกว่าเงินในเซฟนั้นเสียอีก ซึ่งนั่นอาจจะบอกเราได้ว่าทางรัฐบาลรับรู้ถึงการสร้างสังคมของเหล่าซอมบี้ และต้องการที่จะสร้างกองทัพคนตายที่ควบคุมได้ให้มาเป็นอาวุธชีวภาพของตัวเอง และอาจจะเป็นคำตอบให้แก่เหล่าซอมบี้ไซบอร์กที่พบเจออยู่ในภาพยนตร์ ว่าพวกมันนั้นอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่ทางการรัฐบาลส่งมาแฝงตัวเพื่อสังเกตการณ์และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับซุสก็เป็นได้ อีกหนึ่งอย่างที่บ่งบอกว่าพวกมันนั้นไม่ใช่แค่ซอมบี้ นั่นก็คือการที่ซุสสามารถมีลูกกับราชินีของเขาได้ และเลือดของทารกซอมบี้ก็เป็นสีฟ้าเฉกเช่นเดียวกันกับเลือดของซุส ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งใน Easter egg ที่ลิงก์ไปถึงหนังเรื่อง Dawn of the Dead ของแซ็ก สไนเดอร์เมื่อปี 2004 ที่ในเรื่องนั้นก็มีทารกซอมบี้เช่นเดียวกัน อีกทั้งสถานที่ที่ถือได้ว่าเป็นที่พำนักของซุสก็มีชื่อเรียกว่าโอลิมปัส ที่ตามตำนานนั้นเป็นหุบเขาแห่งเหล่าทวยเทพ นี่อาจจะสื่อได้ว่าซุสนั้น ยกตัวเองให้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานเทพบทใหม่บนโลกมนุษย์ ในอาณาจักรที่ตัวเขานั้นพยายามที่จะสร้างขึ้นมา ซึ่งโดยสรุปจากข้อมูลทั้งหมดในหนังแล้ว ซุสนั้นเคยเป็นทหารใน Area 51 ที่ถูกทดลองจากสสารของเอเลี่ยนอวกาศ จนกลายเป็นอาวุธชีวภาพสุดแกร่งและชาญฉลาด แต่ด้วยความผิดพลาดส่งผลให้เขาหลุดออกมา และพยายามที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง แบบในหนังที่เราได้ดูกันไปครับ อีกทั้ง HRD ยังมีประวัติคร่าวๆของราชินี และสัตว์เลี้ยงของเธอมานำเสนออีกด้วย ควีนหรือราชินีของเหล่าซอมบี้ ในอดีตนั้นควีนเคยเป็นนักแสดงสาวสุดสวยที่เซิร์กดูโซเล่ สถานที่จัดแสดงโชว์และคณะละครสัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ก่อนที่เธอจะถูกกัดโดยซุสในช่วงของการแพร่ระบาด กลายเป็นอัลฟาซอมบี้คู่รักนักพิชิตเคียงข้างกับซุส หน้าที่หลักของเธอก็คือคอยสอดส่องทุกอย่างในอาณาจักร และเป็นหูเป็นตา คอยจัดการส่งเครื่องบรรณาการให้กับซุส ก่อนที่เธอจะตั้งท้องกับเขา และต้องมาตายทั้งกลมด้วยน้ำมือของมาติน วาเลนไทน์ ซอมบี้เสือโคร่งสุดอำมหิต ในอดีตนั้นวาเลนไทน์เป็นเสือของสองคู่หูนักแสดงโชว์ละครสัตว์อย่างซิกฟรีดแอนด์ลอยที่กำลังทำการแสดงอยู่ในลาสเวกัสในช่วงของการแพร่ระบาด ก่อนที่มันจะโดนกัด และกลายเป็นซอมบี้สุดสยองเคียงข้างไวลด์ไฟเออร์ม้าศึกพันนรก พาหนะประจำตัวของซูส แชมเบอร์เหล่าซอมบี้หางแถวที่แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว ด้วยการโดนกัดโดยซอมบี้ธรรมดา พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถอยู่ท่ามกลางแสงแดดได้เป็นเวลานาน เพราะพวกมันจะถูกแผดเผา แห้งและเน่าเปื่อย กลายเป็นซากศพเขรอะกังจนย่อยสลายไปในที่สุด โดยพวกมันสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ 2-3 ชั่วโมง ถ้าหากได้รับความชุ่มชื่นจากน้ำฝน และจะเดินไปเดินมาอย่างกระชุ่มกระชวยจนกว่าความชุ่มชื่นนั้นจะหมดไป โดยจะมีบางส่วนที่อยู่ในภาวะจำศีลในที่มืดโดยไม่ทราบสาเหตุ เพียงแต่ถ้าหากเรายังไม่อยากตาย ก็ห้ามไปส่งเสียงดังหรือสาดไฟเข้าตามันเป็นอันขาด อีกทั้งในภาพยนตร์ยังมีเรื่องของ multiverse หรือจักรวาลคู่ขนานให้เราได้ขบคิด ที่ตัวละครอย่างเวนดีโรได้พูดทีเล่นทีจริงไว้ แต่ทว่าซากศพที่ตายอยู่บริเวณตู้เซฟที่เวนเดโรพูดถึงนั้น กลับมีชุดและเสื้อผ้าที่คล้ายกับกลุ่มตัวละครเอกจนน่าสงสัย ว่าพวกเขานั้นอาจจะเกิดตายวนเวียนอยู่ในลูปเวลาที่ไม่รู้จบนี้ก็ได้ โดยมีทานากะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง โดยอ้างอิงจากบลูปรินท์ที่พวกสกอตมาเจอ แล้วคิดว่าทานากะอาจจะส่งทีมอื่นเข้ามาก่อน แต่ถ้าว่าทีมอื่นที่พวกเขาสงสัยนั้น อาจจะเป็นทีมของพวกเขาเองในอีกช่วงเวลาก็เป็นได้ ซึ่งการตายของพวกเขานั้นเองอาจจะเปลี่ยนวิธีหรือสถานที่ไปเรื่อยๆ ตามปัจจัยที่ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ปัจจัยนั้นก็อาจจะเป็นเคทลูกสาวของสกอตนั่นเอง นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของประตูตู้เซฟที่มีชื่อเรียกว่า Götterdämmerung ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่าตู้เซฟปกติทั่วไป หากแต่เป็นประตูที่เปิดสู่โลกในอีกไทม์ไลน์หรือจักรวาลอื่น อ้างอิงตามคำพูดของดีเทอร์ ที่เขาพูดว่าประตูบานนี้ คือสิ่งที่เปิดสู่อาณาจักรใหม่ หรือตอนที่เขากำลังจะเปิดเซฟ เขาก็พูดถึงสิ่งที่อยู่หลังประตูบานนี้ ว่าอาจจะเป็นการเกิดใหม่หรือความตายก็ได้ หรือว่าทฤษฎีทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการที่ตัวผู้กำกับ ใส่หยอดมาให้แฟนๆ ได้คิดเล่นๆก็ได้ โดยถ้าหากใครต้องการที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดในจักรวาลของ Army of the Dead มากขึ้น ก็ต้องรอดูหนังภาคก่อนหน้า ที่จะเล่าเรื่องราวของสกอตวอร์ด อย่างซีรีส์อนิเมะ Army of the Dead Lost Vegas และ Army of Thieves หนังที่จะเล่าเรื่องราวก่อนการระบาด โดยกำกับและนำแสดงโดยลูวิก ดีเทอร์ มือเปิดเซฟจอมก่อกวนประจำทีม และถ้าหากใครชื่นชอบหนังและตัวละครสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเราไม่อยากให้ทุกคนพลาดหลากหลายเรื่องราวจากหนังสยองขวัญที่จะมีมาอีกในอนาคต กับ Horror Document สารานุกรมของคนรักหนังสยองขวัญ